สวัสดีครับ พบกับลุงไม้คูโบต้าเช่นเคยนะครับผม วันนี้ลุงไม้จะพามารู้จักกับรถ M Series รุ่นใหม่นะครับ M9808 นะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นตัวคันที่ 57 ของโลกเลยนะครับผมคูโบต้าแม่สอดของเราได้เป็นคันที่ 57 นะครับ แล้วก็เป็นคันแรกของคูโบต้าแม่สอดนะครับผม เดี๋ยวเรามารู้จักนะครับกันเลยนะครับว่า M Series ตัวใหม่มีจุดเด่นอะไรเปลี่ยนแปลงจากตัวรุ่นเก่าบ้าง เรามารู้จักตัวนี้ก่อนนะครับรุ่นของมันครับสติกเกอร์ที่ติดข้างรถเนี่ยครับ M9808 นะครับ Hydraulic Shuttle นะครับตัวนี้นะครับ ความเป็นมาของมันก็คือเป็นรถรุ่น M นะครับตัวนี้จะเป็นรถไซส์ใหญ่นะครับเป็นรุ่น M ไว้สำหรับทำงานหนักๆนะครับงานดันงานฉุดลากอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม98 นี่คือแรงม้านะครับผมเป็น M98 นะครับ98 แรงม้าด้วยกันนะครับผม ตัว 08 นะครับ อันนี้เดี๋ยวขออธิบายหน่อยนะครับ มันเป็น ยุคของเขานะครับคือถ้าเทียบได้ก็คือยุคเหมือนยุค 90 70 เนี่ยนะครับ รุ่น 9540 นะครับอันนั้นก็คือรุ่น 40 อันนั้นคือหมดตกรุ่นไปแล้วนะครับต่อไปเป็นรุ่นใหม่ต่อไปท่านจะได้พบกับ 08 นะครับเป็นรุ่นนี้เลยนะครับยุคนี้เลยนะครับ นี่คือ run number ไว้ให้เลยนะครับผมเป็น hydraulic shuttle ครับเดินหน้าถอยหลังโดยที่แบบไม่ต้องหยุดรถนะครับอันนี้เรามารู้จักตัวนี้กันแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับลำดับต่อไปมาเจอตัวนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับจุดเด่นที่เพิ่มเข้ามานะครับจากเปลี่ยนแปลงจากมาจากของ 9540 นะครับ ตัวใหม่ของ 98 นะครับถังน้ำมันครับ จากปกติเมื่อรุ่น 95 จะไว้ข้างหลังครับแต่ตัว 98 นะครับเขาจะเอาถังไว้ข้างหน้านะครับ เติมอยู่ที่ 110 ลิตรเลยนะครับตัวนี้นะครับ ครับแล้วก็จะง่ายสะดวกสบายนะครับเวลาถ้าเราจะเติมน้ำมันนะครับก็เปิดฝาด้านข้างก็สามารถหาแกลลอนหรือภาชนะต่างๆก็เทได้เลย วางตรงนี้ก็เทครับไม่เหมือนยุคของ 95 ยุคของ 95 นี่จะลำบากหน่อยต้องเทแบบข้างหลัง ลำบากนะครับ บันไดครับอันนี้เพิ่มเติมเข้ามาคือบันไดนะครับ บันไดจะใหญ่แข็งแรงทนทานนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไล่ไปเลยนะครับผม จากนั้นนะครับ พื้นที่นะฮะ พื้นที่ตรงนี้นะครับกว้างครับกว้างใหญ่นะครับ สะดวกสบายเวลายกเท้าหรือว่าแต่งเท้าหรือทำอะไรต่างๆ พื้นที่นี้จะกว้างขึ้นนะครับผม นะฮะเดี๋ยวมาดูนะครับระบบด้านข้างนะครับ ข้างนะครับไฟท้ายครับสังเกตไฟท้ายนะครับ จะไม่เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมอันเดิมก็จะเป็นกลมๆใช่ไหมฮะแต่อันนี้จะเป็นเหลี่ยมนะครับ เป็นเหลี่ยมเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะมีเหล็กข้างๆนี่ฮะ เหล็กข้างๆไว้สำหรับกันกิ่งไม้กระแทก ซึ่งไม่ให้เกิดการเสียหายง่ายนะครับ ซึ่งก็ออกแบบมาละเอียดควรดีเลยครับ ใส่ใจครับ เพราะว่า รุ่น 95 นะครับน่าจะเกิดข้อผิดพลาดเยอะแยะนะครับ ก็เอาปรับปรุงขึ้นมาเยอะนะครับ มาดูสปอตไลท์ครับสปอตไลท์มีให้นะครับ ตรงท้าย แล้วก็ด้านหน้าอีกตัวหนึ่งแถมเข้ามานะครับ ติดเข้ามาเลยครับสปอตไลท์ครับ เพื่อลูกค้าซื้อไปก็ไม่ต้องไปติดเสริมนะครับ เพื่อส่งสว่างกลางคืนได้ดีนะครับ โครงหลังคาครับโครงหลังคาก็เป็นโครงหลังคานิรภัยนะครับ ตัวนี้ก็ได้ safety อย่างเต็มที่เลยนะครับใส่คูโบต้าใส่ใจเรื่องนี้ครับผมเรื่องความปลอดภัยเรื่อง safety นะครับโครงหลังคาตัวนี้คงทนแข็งแรงนะครับ แล้วก็ ป้องกันเวลาเกิดแบบพลิกคว่ำอะไรเงี้ยครับผู้โดยสารหรือผู้ขับอะไรต่างๆนะครับ จะไม่ได้เกิด อันตรายต่อคนขับได้นะครับ มาดูอีกจุดหนึ่งครับผม ตามมาครับ จุดนี้เลยครับ นี่ วาล์ว control นะครับ ตัวนี้นะครับ เรามีตัวจำมาให้เลยนะครับ ต่อมาให้เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับมีเฉพาะรุ่น M9808 นะครับผมมาถึงปุ๊บเราก็เอาต่ออุปกรณ์ต่อพ่วงเสริมได้อย่างเป็นผ่านออฟเซ็ตหรือว่า พวกสาลี่ที่สำหรับยก dump อะไรต่างๆ ก็สามารถเสียบเข้าปุ๊บก็ใช้งานได้เลยนะครับผมนะครับ ตัว เสื้อนะครับตรงนี้ จะหนาใหญ่ขึ้นนะครับ น้ำหนักรวมทั้งหมดนะครับรวมทั้งเสื้อรวมทั้งเหล็กถ่วงทุกอย่างเนี่ย3 ตันกว่านะครับ3 ตัน 4นะครับผมตัวนี้คือหนักกว่าเดิมเยอะนะครับ เหมาะสำหรับ ชุดลากจูงนะครับผมแล้วก็ดันนะครับ ทำงานได้ดีนะครับ แล้วก็เพิ่มมาก็เหล็กคานลากล่างก็ใหญ่นะครับ ทนนะครับ อีกตัวนะครับที่ จุดเด่นอีกตัวหนึ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับ นี่เลยครับ ที่กับ present มาเลยนะฮะ หูช้างครับหูช้างปกติอ่ะอันเดิมเนี่ยเป็น 14 มิลนะครับ ตอนนี้เขาเพิ่มมาอีก 2 มิลเป็น 16 มิลนะครับ ก็เพื่อจะให้ทนแล้วก็ทำงานยาวนานยิ่งขึ้นนะครับเราไปดูข้างบนกันครับผมว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ มาตามมาเลยนะครับ สิ่งแรกได้สัมผัสคือความนุ่มของเบาะครับ แน่นอนจริง ๆ ครับรุ่นนี้นี่ยอมรับได้เลยว่า โอ้โหทำงานแบบไม่เมื่อยล้าแน่นอนครับ ดูการจะวางแขนนะครับสองข้างนะครับ ดูนี่ครับ จับวางได้โอ้โหนะครับ มีเข็มขัด safety นะครับ นี่ไว้สำหรับล็อก safety belt ไว้นะครับ ในขณะขับนะครับ นี่ เพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็เบาะนะครับโหนุ่มจริงครับ นี่ครับ ขยับได้นะครับ คล่องตัวเลยครับคล่องตัวกับ M95 นะครับ ตัวนี้ นี่ยกนิดเดียวครับขึ้นได้เลยขยับได้ตามสรีระของเราได้นะครับ นะฮะ เกียร์ four wheel ก็เหมือนเดิมอยู่ครับ อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ตัวปิดวาล์ว control ด้านหลังก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับใช้ตัวเดิมอยู่นะครับ นะครับแล้วก็มาดูทางพวงมาลัยครับ shuttle ฮะตัววางตัวนี้ก็ยังใช้ได้ดี นะครับแล้วก็ยังตำแหน่งเดิมนะครับ shuttle เดินหน้าถอยหลังนะครับ พวงมาลัยแกนะครับแกปกติแกจะอยู่ตอนหน้าตอนนี้มาอยู่ตรงนี้แหละครับเหมือนรถยนต์ นี่นะครับ ระบบไฟไฟเลี้ยวไฟท้ายต่างๆนะครับเหมือนรถยนต์นะฮะออกมานะครับตรงนี้เลยครับ นี่ใช้อยู่ฝั่งขวานะครับควบคุมแล้วระบบ control ต่างๆนะครับนี่ นะครับ คันเร่งมือนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ไฟหน้าไฟต่างๆนะครับ แผงวงจร แผงหน้าปัดนะครับต่างๆ หน้าปัดก็เป็นระบบดิจิตอลเหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มนะครับผม นี่ตัวเบรกมือครับ ล็อกเบรกตัวนี้นะครับ นะครับใช้อย่างนี้นะครับแล้วก็ตัวปรับพวงมาลัยครับ ตามสรีระได้ครับคล่องตัวสะดวกสบายดีนะครับนี่ นะฮะ มาดูฝั่งเกียร์หลักครับผม เกียร์หลักจะย้ายมาอยู่ตรงนี้ครับ control ยาวๆนะครับนี่ มีด้วยกัน6เกียร์หลักด้วยกันนะครับ12เกียร์ด้านหน้า12เกียร์ถอยหลังนะครับนี่ใช้ตัวนี้นะครับ high กับ low นะครับผม ทำงานได้คล่องตัวเลยนะครับแบบ ได้ดีเลยนะครับความเร็วคงที่นะครับนี้แล้วก็มาดู control ใบมีดนะครับ ใช้เป็นระบบเฉียงนะครับปกติจะดันมาข้างหน้าใช่ไหมฮะตอนนี้เขาให้ดันมาทางเฉียงเล็กๆนะครับ เหมือนเอาแขนวางปุ๊บแล้วก็ดันแค่นี้ ยกขึ้นแค่นี้นะฮะก็เหมือนว่าทำงานง่ายขึ้นไม่ต้องออกแรงมากขึ้นไม่ต้องเอาแขนวางอย่างนี้รู้สึกว่าเมื่อยทั้งวันนะครับถ้าอย่างนี้ก็ ทำงานได้ตามสรีระ คือแบบสะดวกสบายครับผมไม่เหนื่อยนะครับ วาล์ว control ด้านหลัง draft นะครับ ตัวนี้ PTO ครับ มี2รอบด้วยกันนะครับผมนี่ โทษทีครับมีรอบเดียวครับรอบเดียว PTO นะอันนี้ตัว PTO นะครับมีรอบเดียวนะครับ ใส่เข้าตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ก็ draft ยกผ่านนะครับ ก็อยู่ในช่องพอดีของข้อแขนของเราพอดีเลยนะครับก็ยกขึ้นได้นะครับตัวนี้ก็ draft โอเคครับในภาพรวมนะครับสะดวกสบายเบาะนุ่มทุกอย่าง นะครับคล่องตัวกว้างองโถงนะครับผม คงจะถูกใจใครหลายๆคนนะครับผม เดี๋ยวเราลงมาดู ตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับที่ลืม present นะฮะ นี่ครับ ขาดไม่ได้เขาก็ใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆเหมือนกันนะคูโบต้าครับไอเรื่องแบบเนี้ยคูโบต้าแบบถนัดเลยนะครับผมนี่ครับชาที่วางขวดน้ำนะครับสำหรับไว้ดื่มนะครับน้ำเย็นแล้วก็มี กล่องเครื่องมือที่ใหญ่ขึ้นใส่พวกค้อนพวกประแจต่างๆนะครับแล้วก็นี่ครับเอาไว้สำหรับโทรศัพท์ขาดไม่ได้เลยครับตัวที่ชาร์จนะฮะมีที่ชาร์จโทรศัพท์ชาร์จแบตอะไรต่างๆอยู่ตรงนี้ได้โทรศัพท์วาง เรื่องแบบนี้นี่คูโบต้า ไม่พลาดแน่นอนครับผมละเอียดนะครับ นี่ ปิดจุกก่อนนะครับครับ มาดูรูปโฉมครับเมื่อกี้นะฮะรูปโฉมก็เปลี่ยนโฉมใหม่เลยนะ ไฟหน้านะครับแล้วก็ กันชนหน้าต่างๆนะครับเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ใบมีดนะครับใบมีดก็เป็น FD 220L นะครับความกว้างก็คืออยู่ที่220เซนติเมตรนะครับกว้างกว่าเดิมประมาณ10เซนนะครับผม ส่วนใบมีดนะครับออกแบบมาเว้าโค้งนะครับ เว้าโค้งเหมาะกับการดันดินแล้วก็ม้วนดินง่ายนะครับตัวนี้นะครับ ถือว่า ออกแบบละเอียดขึ้นนะฮะแล้วก็ดีกว่าเดิมนะครับระบบดุมล้อหน้านะครับยังใช้แบบเดิมนะครับเอกลักษณ์ของคูโบต้าเลยครับ แบบปิดเฟียงเฉียงนะครับตัวนี้นะครับของคูโบต้านะครับ นะฮะ กราดกันชนเปลี่ยนโฉมใหม่นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปิดกันก่อนว่าครับ กี่อย่าง1 2 3 จุดด้วยกันนะครับ ที่เปิดกันชนนะครับหมุนเลยครับ นี่หมุนออกนะครับ ก็หมุนด้านข้างตัวนี้นะครับ เรื่อยๆครับ ครับแล้วก็ตัวนี้อีกตัวนะครับ ซึ่งต่างกับตัวเดิมนะครับตัวนี้ดึงออกมาเลยนะครับตัวนี้นะครับ ขวางมาข้างหน้าเลยครับนี่ ซึ่งไม่เหมือนแบบเดิมนะฮะนี่ขวางออกมาข้างหน้าเลยนะฮะนี่กันตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็นี่ ซึ่งจากต่างจากเดิมมากเลยยกขึ้นด้านข้างครับนี่มีบานพับด้วยคล้ายๆบานพับเลยต้องยกขึ้นนะฮะ แต่โครงเคลงนิดนึงนะฮะยกขึ้นมาอย่างแนวอย่างนี้นะครับ ดันไปข้างหน้านี่ครับ ยกทีละข้าง แบบเดิมน่าจะแบบ บีบแล้วก็ชนพวกฝากระโปรงเป็นรอยได้อะไรเงี้ยครับเขาก็เลยออกแบบใหม่ นะครับ นี่เดี๋ยวหมุนดูอีกทีนะครับ พอฝั่งนี้ก็หมุนแค่2จุดนะครับ ถ้าฝั่งนู้นก็หมุน3จุดตรงนี้2จุดก็ สามารถ ออกได้ยกขึ้นครับ ยกขึ้นนะครับ นี่ การยกก็ มีเหล็กตัวนี้นะครับ นิดหน่อยเข้ามาฮะ ก็ระวังนิดหนึ่งแล้วกันครับตอนยกถ้าออกสองข้างใช้โชค ดันขึ้นนะครับ นี่ พอเปิดมาปุ๊บเอาล่ะ สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ กรองครับ กอดนะครับ กดกิฟนะครับ4ตัวครับด้านหน้าด้านซ้ายด้านล่างบนนะครับแล้วเปิดออกมาด้านข้างนี้เลยนะครับ ง่ายนะรู้สึกสะดวกบาย ที่เราก็ดึงลงนะครับแล้วก็ดึงออก นะฮะ ถ้าเป็นกองแบบนี้นะครับกองแห้งแบบนี้ครับถ้าทำงานมากลางเย็นตกเย็นมาปุ๊บนี้แนะนำให้เป่าเลยดีกว่านะครับเพราะว่า จะได้ save รถเราแล้วก็รถเราก็จะได้มีแรงมากขึ้นนะครับไม่ควรปล่อยข้ามเป็นอาทิตย์2อาทิตย์นะครับ แนะนำเลยครับถ้าเป็นกองแห้งนะครับผม วิธีการใส่ก็เหมือนเดิมครับซุกเข้าไปครับ ซุกเข้าไปแล้วก็ ดึงอัดขึ้นบนนิดนึงครับให้มันอยู่นะครับล็อกเลยครับแล้วก็ตัวนี้ครอบเข้าไป นะฮะแล้วก็ดึงกิ๊บ ก็ถือว่าครับ อันนี้ก็คือตัวใหม่ของ M9808 นะครับตัวนี้นะครับที่ได้ present จุดเด่นต่างๆไปด้วยกันนะครับผมมีทั้งหมด 11 จุดเด่นด้วยกันนะครับแล้วก็ซึ่งแตกต่างกับ M95 ตัวเดิมนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้านะครับลุงไมค์คูโบต้าจะพาไปทดสอบ วิธีการใช้งานว่า มันเป็นยังไงนะครับผมไปเทียบดูกับ M95 นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ